เหรียญแบบนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ นำตัวอย่างเหรียญบางส่วนนะครับ ที่ผมได้มาจริงๆจากระบบหมุนเวียนนะครับ ที่มีการสอบถามกันมาส่งรูปมาให้ผมดูนะครับว่าขายได้ไหมเป็นเหรียญผิดพลาดหรือเปล่านะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ เหรียญนี้ผมก็ได้มาจากระบบหมุนเวียนนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับ แต่ว่ามีการพบเจอแล้วก็ยังปะปนอยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ การผลิตออกมาเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ว่าที่เป็นร่องรอยแบบนี้เพราะว่าอาจจะโดนเจียโดนแต่ง เราไม่ได้ทำก็จริงนะครับ แต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเหรียญไปที่ไหนมาบ้างนะครับ เหรียญแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ เหรียญชำรุดดีๆนี่เองนะครับ แบบนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เหรียญที่เป็นลักษณะของการโดนเจีย โดนแต่ง โดนกระทำแบบนี้นะครับ เนี่ยพบเจอกันบ่อยนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยมากนะครับ สังเกตได้ไม่ยากนะครับ เรื่องง่ายๆแบบนี้เราดูให้ออกก่อนนะครับ แล้วเราจะไปค้นหาอะไรที่มันยากๆ สังเกตอะไรยากๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราดูเหรียญพวกนี้ให้ออกก่อนว่ามันเป็นเหรียญชำรุดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญแบบนี้เหรียญชำรุดแน่นอนนะครับ